ความรู้สึกหน่อยเป็นยังไงเลย
เจ้มจน
Don't think I need to say this, 'cause you know what's in my head. Fucked up is an understatement, can't wait for this year to end.
อะไรอย่างเงี้ยปวดหัว
สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะวันนี้ผมสตางค์และ
สายป่วนครับ
ใคร
เมนูใหม่มามันไม่เสร็จไม่ทันอ่ะแต่วันสองวันนี่แหละ
<laughs> แล้วก็ปูไปเช่นเคยนะฮะก็ วันนี้เป็นแขกรับเชิญเนาะ
เสร็จไม่ทันตรงที่ฝ่ายปริ้นนะพอปริ้นส่งมาไม่ทัน
ที่ร้านก็เปิด
เพราะมันจะมีเมนูหน้าร้านเนี่ยเป็นเมนู
นะวันนี้เราอยู่ไหนกัน
อยู่ร้าน Chocolate No.5
chocolate อ๋อ อันนี้อะไรไหนบอกอยู่ร้านบอก chocolate ไงมันวิปครีมไม่ชัดเลย
หวานน้อยนะหวานน้อยนะ หวานน้อย
นะ
ไม่หลับ
โอ
ไม่ลดดิ
้
The world's on fire, all I need is you. I don't always think to say it, but it's true. When I just wanna disappear, you're the one that keeps me here. The world's on fire, all I need is you.
หน่อยนะ
แก
ถือว่าได้เยอะเลย
คือแบบหน้าเราก็มีสิวแล้ว
เยอะเกิน
ซูมสิวซูมสิวก่อน
ไม่น่าเลยทุกวันนี้วิปหมดเร็วมากเลยครับ
พี่มีอะไรจะโปรโมทร้านไหม
โปรโมทร้านเลยเหรอ โอ้ให้มาลองเองดีกว่าของเนี้ย
<laughs> งอ
รับรองแตกต่าง
ลองเองเลยใช่ไหมครับอ๋อ
ใช่ โปรโมทไม่มีให้มาลองเองดีกว่า
นี่ร้านอยู่ที่ไหนครับพี่
อยู่ที่ วินรถตู้คลอง6ครับธัญญะตรงข้ามประตู3ราชมงคลธัญบุรี
ใช่อ๋อ
อันนี้เราทำเพจอยู่
ก็แบบว่าเวลาไปกินที่ไหนอะไรอย่างเงี้ยก็
หัดทำใช่ไหม อ๋อรีวิว
แบบบอกเพื่อนบ้างบอก
โอ้ไม่รอเมนูใหม่มาก่อนนะ
เออได้เดี๋ยวถ้าเมนูใหม่เดี๋ยวมาอีกที
รับรองไม่ผิดหวังจริงๆตอบโจทย์อะ
<laughs> เออ ครับผมก็ดูจากหน้าคนนู้นแล้วก็
แบบเอาใจสายโกโก้เลยอะ
ถ้าบอกว่าอีก2 วันมาหนูก็จะมาค่ะ
<laughs>
เดี๋ยวถ้ามันมาจริงๆแบบชัวร์ๆถึงร้านแล้วอะพี่จะอัพทางเพจทีนึงว่าแบบมีเมนูใหม่มาอะไรเงี้ย
คิดว่า
อะไรวะ
หมดแก้วแล้วบอกไป
จะสั่งอะไร ตอนเมนูใหม่มา
โอ้เอาโกโก้มาอันดับแรก
บอกเลยว่าเรียงมาเลยฮะ จากที่โกโก้ก่อนแล้วเรียงมาเลย
เรียง ได้เรียงก็ยังได้ค่ะ
เรียงลงแบบขั้นบันได
โอ้แล้วแบบชอบกลิ่นมากอ่ะกลิ่นหอมอ่ะ
ไหนเดี๋ยว อ่าฮะไหนเดี๋ยวขอถามความรู้สึกหลังจากออกจากร้านหน่อยเร็ว เป็นไงอะไร
ความรู้สึกออกจากนี้หมดแล้ว
<laughs> หมดแก้วนั่งกันอยู่ โอ้นานอยู่เหมือนกันเนาะคุยกับ เจ้าของร้านโอเคก็
ใช่
นะก็อย่าลืมมาลองหาทานกันได้ร้าน Number 5 ของ6ก็มาลองกันดูโอ้ยผมบังตาลมก็พัดโอเคไหนมีอะไรจะบอกคนดูไหม
ค่ะ ไว้มาอุดหนุน มากินกัน
<laughs> มากินกันทำไมพูดเขินๆโอเคครับก็สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็ Subscribe ด้วยครับและที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่เวลาเราลงคลิปจะได้ไม่พลาดคลิปของเรานั่นเองโอเคไว้เจอกันใหม่คราวหน้า